เป็นสะท้อนใจเลือกที่เจ้าหนีจากอายป่านนี้บ่คืนให้สาวอื่นนั่งอยู่คนเดียวเห็นอีกามันเดียวเสียวบินจะงอกบอกจะของจะของก็ท่าเขาบ่มาหาใครถ้าจุดไหนเขาบ่มาดอกเจ้ามาพ่อเฝ้าเห็นยัง เสียงดังมาจากคุณภูเร็วของโผบินไปทุนว่าส่งเสียงนางร้องไปมาดังบอกว่าสัญญาถูกลืมเขาซึมอยู่บนกระแตไม่แค่เสียลุกนาบัดนอกไปหลงเพื่อนในบางกอกคนบ้านนอกให้เฝ้าแต่รอเขาพอให้โลกงานอยู่ใกล้กันผู้วันแดง คงลืมแล้วคำว่าแฟนเศร้าและแสนพออยู่บ้านนา กาเอ้ยกาเจ้าหูบินมาแต่ไกล ที่เจ้าเห็นเขาเป็นไปแย่งเขาร้าย บอกเราหนัว กา สัญญาไว้ก็ไปหูบอหูบอนอก็รอที่เขาคอยเฝ้าตรงนาจนแม่หลังเขาบอกขึ้นกับคอยใช่นอนหลับขับพัดหัวอยู่กาไปลือเสียงดังแมวอีกายเขาหูว่าสาวาก็รออยู่บ้านมันเศร้าบ่นอขั้นแม่น้องบ่เป็นดังคือกาขั้นแม่น้องบ่เป็นดังคือกาให้กับขึ้นมาสาดังสัญญาไว้ ดังสันเออเออ โอ้ยอาไว้ เออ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  สามผลงานคอลัมน์ นะครับส่งต่อให้ท่าน นะครับ ท่านรองศิลป์หัวหน้าเพชรโพธิ์ทองต่อครับ เอาลงก่อนสิ <laughs> นึกว่าเป็นสีเย้าไปอ่ะ ถ้าเบรกไปกับเสียทักทาย เมื่อสิบนิ้วผมวีรพงษ์พร้อมด้วยนะครับสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับกราบขอบพระคุณทางวัฒนธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบพระคุณพ่อบ้านสถานเมือง อำเภอหลองคำ ท่านในอำเภอท่านผู้กำกับ ท่านนายกนะครับเทศบาล หรือผู้นำนะครับชุมชน นะครับที่ให้โอกาสกับทีมงาน สมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มาเปิดนะครับงานมื้อนี้วังเวียนหลายหลาย นางลำก็หลายคนเบิ่งก็หลาย นะครับแต่ตอนนี้กลับเบิด นะครับเพิ่นบ่เพิ่นบ่อยากเบิ่งวีรพงษ์หรือใดบุ นะครับป้ายไม่ได้ขึ้นขับบ้านอยู่ไหมเนาะฝนเกือบบ่ตกเอื้อนกันมาเด้อครับเด้อยังเวลาอีกเหี่ยวไก่ นะครับศิลปินมือนี้มีแต่พ่อครูแม่ครูเบิดเต็มทั้งห่านอาญานะครับล่ำคืนนี้บัดที่งองไปเรื่อยคนบ่ฟังครับมีแต่หูมวนๆนะครับล่ำใส่เคียนเน่ตอนนี้สิให้มวนเด้ครับสิบ่อึดอาด สมาคมหมอลำนะครับซีเมตเล่เทอละสิบกว่าก่อนและสลัมสแกนนี้พออีเมียฟังพุทธละสีก่อนนะครับแล้วก็เดินก่อนต่อนะครับแล้วก็สิเบรกประมาณนี้เพราะฉะนั้นผู้ทั้งอยู่ทั้งบ้านนะครับบ่ท่านได้มาเมื่ออาบน้ำรีบมาเร็วๆเด้อผู้ใดเบิ่งทางไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มวนกันอยู่บนเวทีแห่งนี้ค่ำคืนนี้นะครับศิลปินผู้ไทยนี่ผมวีรพงษ์ วงศิลป์นี่ล่ะนะครับมาบวกกับอันสมาคมหมอลำกาฬสินธุ์เฮานะครับมวนแน่นอนค่ำคืนนี้อยากล่ำเสแค่ในเพิ่นฟังจากบาทนะครับเอานะครับตามสคริปต์เนาะอย่าเฝ้าเมื่อเด้อ เครื่องเสียงจะได้ประมวลตายหามันเถอะ ขอแนะนำของดีอยู่เมืองกาฬสินธุ์กำ บอนดินดำน้ำกาสุม เขียวชอุ่มมวลป่าไม้ อยู่แคมไก่ ตาฟังเปล่า เออ ภูเขาสูงข้าวเน่ามีหลายหน่วยอยู่เลี้ยงกัน พอตะวัน สีลง หลับ ทิวทัศน์สวยด้วยฟองคืน สวนสอนบอนชมลิน ลมเย็นเย็นตากอากาศ หาดดอกเกียบอยู่ฝั่งใต้สายริมน้ำอารามตา เออ หรือว่าท่านอยากรู้ประวัติเก่าไดโนเสาร์ เข้าไปดูอยู่ในวัดสักวันนั้นเด้อเจ้า โอ้ ติดกับผู้กุ้มเขา ไดโนเสาร์ ตัวบากใหญ่ ทางกรมศิลป์ปั้นหมุนไว้ ให้คนได้ไปเที่ยวดู ท่านอยากหูเด้อลึกตื้นประวัติเก่าไดโนเสาร์ เขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเบิ่งกันให้มัน และอยู่อำเภอศาสตร์ขัน เพิ่งผู้สิงกมีไว้ พระประธาน องค์ใหญ่เออเอออย่าอาย เชิญท่านไปกราบไหว้ บูชาได้ดอกดังใจ หรือสิไปเที่ยวกำทางคำม่วง เด่นเพไม่เฮียง ไปเบิ่งสาวผู้ไทย โอ้โอ้ โอ้โอ้ มัดมีสวยด้วยไม่น้อย และตกวางเดือนสามคอย ลงโอยโอยใกล้ เดือนสี่ เออเออ เสียงดนตรีโปงล่างกะสีดังสนั่นขึ้น คนละเซลวิน ได้หลักมา งานทำไมแพ้ว่าจัดประจำทำกันขึ้นหลายวันขึ้นสนุกเที่ยว จัดปีหนึ่งมีหนเดียว มีหมอลำพร้อมนักร้องโปงลาง ก็ ได้แข่งกันเออ
ภายในวงนะ
สาวธิดาแปลว่าว่าแม่นสุเดอทอนั้น
ยากครับ
ทั้งสวยกันประชันชม งามพอป่านดาลา ยากนับหาแต่ถึงฟ้า มาทั้งกรมมาลาใส สมัยคอมก็มาสร้างเมืองสูงยังถึงฟ้าแดด หาดยาคูก็อยู่หันนุ่นสาวอี สู่บ่ไป เออ ใบเสมาแถวบ้านขอมขอมจาลึกลงอักษร ผู้สนใจ คนไปดูไปบึงกันให้มัน และเขาพานอนผู้ปอ คนไปโอกันเนียนเดือนหกมาฟ้าเปิดปอง จัดฉลองงานคือคืนไปส่งน้ำเหตุประจำเออ เชิญกันไปเที่ยวกัน เมืองน้ำกำกาลสินธุ์ ยินดีคอยรอรับผู้สุคนทางไกลไกล ทางไปมาก็หลายสิน หนทางเป็นพ่อผ่านเวียน ฝากไปฮอดพวกเป็นแฟนผู้ฟังลำอยู่บ้านขอเชิญกันไปเที่ยวกัน ขั้นสิโบยเกียง เกียง ขั้นสิโบยเจงแจงของดีแห่งกาลสินธุ์ สาธยายบ่ทาน คุบ คอ ว่าเวลาหน่อย คอยกับฟังตอนหน้า วีรพงศ์สิพา โอ้ โอ้ เที่ยว เลี้ยวขึ้นมาอื่นสังเจ้า ขอเศร้า ไว้ เออเออ ก่อนลายาย สายเนียน เฮา โอ้ ยนอ โอ้ยนอ เออเออ โอ้ ย ลานา ลานา สวดสวดจากบาทได้เป็นอย่างมาขี่ที่ฮอดตบมือแท้ เงินก็บ่มีมันมือก็บ่ตบขาคนจากบาทใช่เป็นอย่างเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงตบมือขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณความหักความแพงที่มาเบิ่งกันมื้อนี้เอื้อนกันมาเด้อยังอยู่อีกเง่าไก่ม้วนม้วนล้วนแล้วแต่พ่อคู่แม่คู่ยืนสลาอยู่นี่ของแท้เมืองกาฬสินธุ์นะครับจากนี่เง่ากันแบบจวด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 นะครับบ่เฮ็ดให้พี่น้องได้เซ็งนะครับพรเลยครับนาห้าเนี่ยเป็นวิธีของเฮามาลืมตุนนะครับครับหัวหน้าสินไส้ หัวหน้าเพชรโพนทองครับสวดสวดจักบาทนะครับ